นี่ครับตรงนี้สังเกตเห็นตรงนี้ มีคนเห็นแล้วผมวิ่งมาดูแล้วมันก็มุบลงแล้วก็ ว่ายไปตรงนู้นครับแล้วไปลงตรงต้นไม้เข้าผักปอด แล้วก็หายไปเลย เนี่ยบนถนนนี่เลยวิ่งทู่ยาวไปเลย แล้วไปลงตรงต้นไม้ตรงนั้น อ๋อทำความสะอาดบ้านอยู่ครับ พอดีเขาบอกไอ้เข้เลยวิ่งมาดู เห็นมันลงแล้วมันวิ่งไปทางนู้นแล้ว แต่น่าจะตัวใหญ่ครับ ลอยหัวอยู่เลยตรงนี้เขาจะเดินไปที่ไงเขาก็เห็นตรงนี้ แล้วผมก็วิ่งมาที่หลังเขา ช่างนั้นก็วิ่งมาช่างที่ทำ มามันก็มุบลงแล้วก็ไปมันก็วิ่ง ไปลงตรงต้น
ครับก็ได้รับแจ้งจากประชาชนครับ แล้วก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชาทราบนะครับ แล้วก็ ผู้บังคับบัญชาก็ได้ให้ลงเจ้าที่ครับ ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ก็ ทีนี้เราก็ยังดูอยู่ว่า มันอาจจะ ว่าจะมีหรือไม่มีครับ ก็ตามป่าตามอะไรเราก็คอยดูอยู่ครับ ข้อมูล ของตำบลเนี้ยไม่มีครับ ไม่มีเลี้ยงไม่มีฟาร์มเลี้ยงครับ ส่วนมากก็จะอยู่ทางแสวงหาครับผม
เห็นบ้างไหม แล้วมีใครเขา
อยู่เหมือนกัน
พ่อมันรอดได้อยู่แล้วแหละ
ป่างั้นนะเนาะ
เฮ้ยโอ้โหมึงก่อกวนเลย
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนรอยลากหาง อันนี้รอยเท้าแต่มันถี่ ถ้ารอยขนาดนี้น่าจะใหญ่ใช่ไหม
มันมีรอยไหนวะที่รอยรอยนึงอะ
นี่ไง นี่นี่ นี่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 ก็อีกรอยไง
แล้วมันรอยขึ้น
อือฮึ
รอยนี้
อันเนี้ย
เหี้ย
อาจจะเป็นตัวใหญ่
กำลังส่งเคส